ถ้าจะต้องกู้บ้านสักหลังหนึ่งจะต้องผ่อนชำระคืนงวดละเท่าไหร่วิธีการคำนวณแบบง่ายๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมธนาวัฒน์ศิริวัฒนกุลอีกแล้วนะครับ กับรายการ ThaiPFA Talk ครับ ฝากนิดนึงนะครับ ช่วยกด Subscribe กันนิดนึงครับ หรือว่ากดกระดิ่งทางช่อง YouTube ของ ThaiPFA นะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Follow นะครับแฟนเพจของ ThaiPFA ครับ Thai Professional Finance Academy นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ ที่เขาจะได้ไปช่วยกันคิดสาระดีๆ แล้วก็ให้ผมมาพูดให้ทุกคนได้ฟังต่อไปครับ วันนี้นะครับเราจะมาเติมเต็มความฝันของคนที่อยากจะมีบ้านกันครับหลายคนที่อยากจะมีบ้านนะครับส่งคำถามกันเข้ามาถามบอกว่าถ้าจะต้องกู้บ้านสักหลังหนึ่งไม่รู้ว่าจะต้องคำนวณค่าใช้จ่ายที่จะต้องผ่อนเนี่ยครับเดือนละเท่าไหร่ก็เลยอยากจะมีวิธีการคำนวณแบบง่ายๆมีไหมวันนี้ก็เลยจะมาหาวิธีการคำนวณแบบง่ายๆกันให้ดูครับว่าถ้าคุณอยากจะซื้อบ้านสักหนึ่งหลังคุณจะต้องผ่อนเท่าไหร่จะได้ไปประเมินกันครับว่าเราจะมีความสามารถในการชำระคืนไหมทีนี้ผมลองยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมุติบ้านที่คุณอยากจะซื้อเนี่ยครับราคาเอาสักกลางๆเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าบ้านหรือว่าคอนโดเนี่ยครับที่เปิดใหม่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยครับต่ำๆก็อยู่ประมาณสัก3ล้านบาทด้วยกันนี่ยังไม่รวมค่าตกแต่งแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆนะครับผมก็เลยจะลองยกตัวอย่างดูว่าถ้าคุณจะต้องไปกู้แบงค์เพื่อเอามาซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเป็นเงินสัก3ล้านบาทซึ่งอันนี้ไม่รวมเงินดาวที่คุณเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับถ้าเราจะกู้สัก3ล้านผ่อนเอาสักประมาณไม่ต้องยาวมากละกันเอาแค่20ปีก่อนส่วนในอนาคตถ้าใครอยากจะมีโจทย์อะไรหรือว่ายังคำนวณกันตามไม่ทันนะครับลองส่งเข้ามาสอบถามกันครับแล้วเดี๋ยวจะทำ EP ต่อๆไปมาอธิบายให้กันฟังอีกครับทีนี้สินเชื่อบ้านเนี่ยครับถ้าผมไปกู้เงินต้นมา3ล้านแล้วมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 5% ต่อปีนะครับกู้เป็นระยะเวลา20ปีเราลองมาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวเงินงวดที่ผ่อนชำระคืนเนี่ยครับมันจะต้องผ่อนชำระคืนงวดละเท่าไหร่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไอ้เจ้าตัวดอกเบี้ยของการกู้ซื้อบ้านเนี่ยครับมันจะไม่เหมือนกับกู้ซื้อรถที่เรากู้ซื้อรถที่เราดูไปเนี่ยครับมันจะเป็นการกู้แบบที่เป็นแบบ flat rate หรือว่าแบบ add on แต่ไอ้เจ้าบ้านเนี่ยครับมันจะเป็นการกู้แบบลดต้นลดดอกเพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าคุณไปกู้สินเชื่อบ้านด้วยเงินต้น3ล้านบาทมีระยะเวลาในการผ่อนชำระคืนทั้งหมด20ปีภายใต้อัตราดอกเบี้ยที่เป็นการคิดแบบลดต้นลดดอกเนี่ยครับอยู่ที่ปีละ 5% เราจะต้องมีภาระในการผ่อนเดือนละเท่าไหร่ก็คลิกเข้าไปครับที่ www.allaboutfin.com ครับแล้วก็เลือกไปที่โปรแกรมวางแผนการเงินเสร็จแล้วก็เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างครับมันจะมี เมนูให้เราเลือกไอ้เจ้าตัวการคำนวณเงินผ่อนบ้านแบบลดต้นลดดอกเอาไว้ให้ก็คลิกเข้าไปครับใส่ข้อมูลแค่นี้เองระยะเวลาในการกู้ยืมเมื่อกี้ผมบอกว่าสมมุติอยู่ที่20ปีอัตราดอกเบี้ยสมมุติอยู่ที่ปีละ 5% เงินต้นนะครับเมื่อกี้เรากำหนดกันว่ากู้สัก3ล้านนั้นแปลว่า3ล้านนี้ผมยังไม่ได้รวมเงินดาวน์นะครับ กดคำนวณครับ เราจะได้คำตอบว่าเราจะต้องผ่อนชำระคืนครับ เดือนละ 19,798 บาทกับอีกประมาณ 67 สตางค์ด้วยกัน นั่นแปลว่าคุณจะต้องมีภาระอย่างนี้ครับว่าวันนี้ถ้าคุณไปติดต่อกับสถาบันการเงินกับธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ได้เงินต้นมา 3 ล้านบาท เพื่อเอาไปรวมกับเงินดาวที่คุณมีอยู่เนี่ยครับเพื่อซื้อบ้านสักหลังหนึ่งคุณจะต้องมีภาระนะครับติดตามตัวคุณทุกๆเดือนเป็นระยะเวลาทั้งหมด 20 ปีด้วยกัน เดือนละ 19,798 บาทกับอีก 67 สตางค์หรือกลมๆก็ประมาณสัก 20,000 ด้วยกัน เพราะฉะนั้นทีนี้คุณต้องมาสอบถามตัวเราเองแล้วล่ะครับว่าเราจะมีความสามารถในการชำระคืนไหม อย่าลืมนะครับว่ากู้บ้านหลังหนึ่งมันไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของเงินที่คุณต้องผ่อนชำระคืนนะครับ มันยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านอีก คุณยังจะต้องเตรียมในเรื่องของการบำรุงรักษาถูกไหมครับ 5 ปี 10 ปียังไงเราก็อาจจะต้องทาสีบ้านใหม่ซ่อมนู่นซ่อมนี่มีค่าใช้จ่ายพวกนี้ตามมาอีกด้วยนะครับ ยังไงก่อนที่จะกู้ก็สำรวจความพร้อมของตัวเราเองก่อนว่าบ้านหลังที่เราจะกู้เนี่ยครับมันจะทำให้ความฝันของเรามันกลายเป็นฝันที่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ากู้ไปแล้วสุดท้ายมีปัญหาในการชำระคืน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะกู้นะครับเราจะต้องสำรวจความพร้อมของเราก่อนด้วยการประเมินศักยภาพในการชำระคืน ซึ่งใน EP ถัดๆไปเราจะมาลองดูกันครับว่าแต่ละคนน่าจะมีความสามารถในการกู้ยืมที่จะผ่อนได้เดือนละประมาณเท่าไหร่ครับ